สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับมื้อนี้ผม อ่านำท่านผู้ฟังนะครับมาพ้อมาคุยกันกับคุณสุมณฑาอ่าเหล่าชัยนะครับซึ่งเพิ่นเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ เป็นเรียกว่าเป็นชาวนาตัวอย่างก็ว่าได้นะครับซึ่งเพิ่นทำนาแบบ อ่าอินทรีย์อ่าแล้วก็สามารถที่จะ เรียกว่าแปรรูปเองทำตลาดเองเอ่อซึ่งในขณะนี้ผลผลิต ราคาข้าวเราก็ตกต่ำเราลองมาคุยกับเพิ่นเบิ่งเพื่อที่ว่าพี่น้องผู้ฟังนี่ที่เป็นชาวนาเรานี่อาจสิมองเห็นแนวทางนะครับที่จะไปฟื้นฟูไปพัฒนาอาชีพในการทำนาของเราเนี่ยให้มันมีรายได้เพิ่มขึ้นได้จั่งใดแหน่ครับสวัสดีครับคุณสุมณฑาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ อ่า ตอนนี้เราเฮ็ดเรื่องของข้าวเนาะค่ะ ซึ่ง ซึ่งเป็นเน้น เน้นเรื่องระบบก็เป็นระบบอินทรีย์ ก็คือ มีความปลอดภัยของ อ่า ผลผลิตนะคะ คือเราบ่ใช้สารเคมีเลยนะคะ อันนี้คือ คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเราก็คิดว่าเรื่องของการเฮ็ดในระบบอินทรีย์นี่มันเฮ็ดให้เกษตรกรซึ่งเป็นคนที่คลุกคลีอยู่ในแปลงนาเจ้าของน่ะมีความปลอดภัย นะคะ แล้วก็ ในระบบอินทรีย์นี่เราคิดว่านะคะ เราคิดว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งแล้วก็ทางรอดหนึ่งของชาวนาที่สิยืนยันกับคนกินหรือผู้บริโภคได้ นะคะ ว่าของเราเป็นผลผลิตที่ปลอดภัยที่สุด และที่สำคัญที่สุดก็คือมันนำไปสู่ เอ่อ สิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยใน ในระดับแปลงของเรา แม่นจั่งใดก็ช่างนะคะ การผลิตในระบบอินทรีย์นี่ในแปลงนาของเรานั่น โดย โดยความเป็นจริงแล้วมันบ่ได้มีแต่ข้าว มันมีซุอย่างซุแนว มีต้นไม้ต้นไร่ มีไม้ผล มีสวน มีเถียงนา มีสารพัดที่เป็นอาหารซึ่ง ซึ่งอยู่ในหั้น
ครับเอ่ออยากให้คุณสุมณฑาเล่าถึงตอนแรกสุดเลยว่า
ค่ะ
คิดจั่งใดจึงค่อยมาทำนาอินทรีย์นี่ตอนแรกเลยเนี่ยแรงบันดาลใจ
ค่ะ ถือ ถือว่าเป็น เป็นแรงบันดาลใจค่ะ ถือ ถือว่า เอ่อ เพราะว่า อ่า ญาติธรรมชาวอโศกซึ่งเป็นอาวุโสเนี่ยเนาะ เพิ่นบอกว่า อัน อันนี้มันเกิดจากแรงบันดาลใจอีหลี เพราะว่าเรา เราเป็นชาวอโศก แล้วทีนี้มันมีการเผยแผ่นาธรรมชาตินะคะ อ่า โดยมูลนิธิโกมลคีมทอง ซึ่งแปลโดยคุณรสนาโตสิตกุลนะคะ แปลปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียวของท่านมาซาโนบุฟุกุโอกะ
โอ้หนังสือเล่มนั้นดังดังมาก
ค่ะค่ะแม่นค่ะ ก็มีคน อ่า สนใจแล้วก็ตีแผ่หนังสือเล่มนี้ไปพอสมควรนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็เริ่มเข้าสู่ระบบการเฮ็ดนาที่พึ่งพาธรรมชาติที่สุดเลย คือบ่ไถเลยนะคะใช้
ปีสามสอง
แม่นค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
โอ้จักปีแล้วนี่สิบเจ็ดปี
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบเจ็ดปี
แม่นค่ะ
โอ้โห
ก็คือ คือถือว่านาของหมู่เรานี่บ่แม่นนาปรับเปลี่ยน
ครับ
คือเป็นนาที่เป็นนา ธรรมชาติอีหลีนะคะ มาแต่ใดเท่าใด เพราะฉะนั้น เอ่อ ข้าวเราก็เลยสิ สิแซ่บนะคะ อันนี้ถือ
คือบ่ใช้สารเคมีเลยบ่ครับ
บ่ได้เคยใช้มาก่อนเลยค่ะ อันนี้คือ คือแปลง แปลงสามสิบไร่เนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับของของคุณสุมณฑานี่เฮ็ดอยู่สามสิบไร่อยู่ไสครับอยู่
ค่ะ แม่นค่ะ อยู่บ้านหนองขามค่ะ บ้านหนองขามพัฒนา หมู่ที่สิบแปด ตำบลวังหลวง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้
ค่ะ ห่างจากอำเภอเสลภูมิประมาณแปดกิโล
ครับ
แล้วก็ห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดประมาณยี่สิบกิโลค่ะ
เอ่อ
ค่ะ
สามสิบไร่นี่โอ้ได้หลายอยู่เดะเนาะแม่นบ่ได้ได้หลายบ่ผลผลิตเป็นจั่งใด
ก็ ก็ของเราเป็นระบบอินทรีย์ทั้งหมดมันมีทั้ง มันมีผล ผลผลิตที่เป็นพืชนำแหมค่ะค่ะ
อ๋อ
ข้าวก็สิประมาณยี่สิบกว่าไร่
อ๋อผสมผสาน
ยี่สิบสองไร่ผสมผสานค่ะ ของเราเป็นผสมผสานก็ปริมาณข้าวก็อยู่ที่ยี่สิบตันต่อปี
โอ้ยี่สิบตันยี่สิบไร่โอ้ก็ไร่ละเป็นเกือบเป็นตันแล้วเนี่ย
เกือบตันค่ะ เกือบตันค่ะ ยี่ ยี่สิบ ยี่สิบห้าไร่อยู่ดอกค่ะ ยี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าไร่ที่ ที่เป็น
ครับ
เฉพาะแปลงนานะคะ ของเราก็สิอยู่ที่ยี่สิบตันข้าวเปลือก
โอ้ก็ถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยร้อยเอ็ดเราปลูกข้าวได้ประมาณไร่ละรู้สึกว่าจะสี่ร้อยยี่สิบกว่ากิโลข้าวเปลือกต่อไร่
ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยสิ่งแวดล้อมนำเนาะค่ะ ก็ถือว่านี่ อันนี้ที่ ที่เว้าไปถึงตอนเรื่องของแรงบันดาลใจนั่นก็คือเรื่องของการปฏิบัติธรรม
ครับ
นะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าชาวอโศกเป็นกลุ่มคนหนึ่งที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าก็คือการบ่กินเนื้อสัตว์
อ๋อ
อ่า นี่แหละค่ะ ไอ้โตมังสวิรัตินี่แหละนะคะ โตการบ่กินเนื้อสัตว์น่ะเฮ็ดให้
ก็คือบ่ฆ่าสัตว์
กลุ่มเคยบ่ฆ่าสัตว์เลยเลย
คันเราสิไป ฉีดยาฆ่าแมลงนี่ก็สิฆ่าสัตว์
บ่ได้บ่ได้อยู่แล้วนะคะ การ การที่สิไปเฮ็ดอิหยังผิดหลักของศีลข้อหนึ่งนี่ ก็ถือว่ามันเป็นเริ่ม เริ่ม เริ่มไปทางที่บ่ถูกต้องแล้วนะคะ เฮา เฮาต้องจะรักษาศีลข้อหนึ่งนี่ให้บริสุทธิ์ได้ ได้ ได้แบบว่าบริสุทธิ์ที่สุดนะคะ นั่นก็คือใน ใน ในวิถีของชาวนานี่ก็ต้องเฮ็ดนาแบบที่บ่ให้เกิดการทำลายสัตว์ พอ พอสัตว์ทุกชนิดมันถูกทำลายไปโดยกลไกของการเฮ็ดนา โดยวิธีของการเฮ็ดนาอยู่แล้ว แต่ว่าส่วนที่สิให้ชาวนาไปเข่นฆ่าหรือมี มีการเฮ็ดกิจกรรมที่มีกระทบต่อสิ่งมีชีวิตพวกนั้น เฮา เฮาบ่ควรสิเฮ็ดอย่างยิ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแรงบันดาลใจ
คือว่าเราอยากสิว่ารักสิ่งแวดล้อมรักสิ่งมีชีวิต
ค่ะ แล้วก็รักโตเจ้าของนำ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า รักศีลของเจ้าของที่เจ้าของถืออยู่นำนะคะ
เอ
อันนี้คือประเด็น
อยากยากบ่ครับตอนเราเปลี่ยนมาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ใหม่ใหม่เลิกใช้สารเคมี
โอ้ ยาก ยากยากเทิงครอบครัว
เออ
ยากเทิงความบ่มั่นใจของเราเนาะ ว่ากระแสเราสิต้านได้บ่ ครอบครัวก็บ่เห็นด้วย
อืม
ผลผลิตก็ลดลง อ่า
ช่วงแรก
ช่วงแรกค่ะ แล้วก็ อ่า มัน มันยังบ่ได้มีเทคนิคในสมัยนั้น มันมีแต่การใช้ถั่วปรับปรุงดินเนาะ มันบ่ บ่มีน้ำหมักจุลินทรีย์ บ่มีปุ๋ยอินทรีย์ บ่มีนะคะ ช่วงนั้นเราก็สิปรับเปลี่ยนไปตามแบบว่าอาศัยธรรมชาติอีหลี
ครับ
นะคะ สังคมก็บ่ยอมรับ สังคมเห็นเฮาเฮ็ดแบบนั้นก็
อืม
บ้าหอบฟางจั่งซี้
คันบ่ใส่ปุ๋ยนี่โอ้ยบ่ได้กินดอก
บ่ได้บ่ได้ ค่ะ แล้วแฮ่งแฮ่งบ่แฮ่งไปหว่านข้าวใส่หญ้าแล้วก็เอาเฟียงคลุมเนาะ
เออเออ
เขาก็แฮ่งว่าบ้าแฮงบัดนี้ก็กระแสพวกนี้เฮาก็ผ่านผ่านมาได้โดยที่โดยที่จั่งใดนี่ค่ะ เฮาประสบความสำเร็จแล้วบ่ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าสภาพดินของเฮาน่ะ ดีดีบักอย่าง
อืม
บักบักเห็นได้ชัดนะคะอ่าดินล้วนซุยเพราะว่าดินเฮามันเป็นดินทรายแล้วก็มีไอ้หญ้าหวาย
ครับ
อ่าเดี๋ยวนี้นะมามาเบิ่งได้เลยค่ะ
อืม
ว่านาเฮาบ่มีหญ้าหวายนะคะ แล้วก็สภาพของนาเฮานี่เดี๋ยวนี้ดึกอีหยังลงไปบ่ต้องปลูกยาก
อืม ครับ
ก็เกิดนะคะ อันนี้คือสภาพที่ผ่านไปยี่สิบกว่าปีแต่ว่ามันก็ต้องทดลองด้วยตัวเองแล้วก็พิสูจน์นะคะ
เออ อืม ครับ
แต่ว่าที่สำคัญตรงปัจจุบันนี้ที่มันตอบโจทย์ให้ได้ก็คือว่า ในการผลิตแบบอินทรีย์ของพวกเฮาเนี่ย ตัวดิฉันเองบ่ได้เฮ็ดแต่เจ้าของ ก็คือขยายเครือข่ายขยายกลุ่มคนที่กล้าที่สิปฏิเสธสารเคมี
อืม ครับ
นะคะ คือบ่ไปติดยึดในสารเคมีเชื่อในระบบธรรมชาติ
อืม
เฮาก็สามารถที่สิร่วมกลุ่มกันเพื่อสิผลิตข้าวขายให้กับผู้บริโภคที่มีค่านิยมแบบเฮา
ครับ
กล้าซื้อกล้าลงทุนมันสิแพงปานใดกิโลละห้าสิบบาทถึงร้อยยี่สิบบาท เขาก็กล้าซื้อคนกลุ่มนี้
โอ
ค่ะผ่านผ่านโครงการผูกปิ่นโตข้าว
้ ครับ โอ้โครงการผูกเป็นตัวข้าว
ค่ะ ค่ะโครงการ
เป็นจั่งใดครับ เป็นจั่งใดโครงการ
เป็นเป็นการที่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มคนที่เฮ็ดงานเพื่อสังคมนะคะ กลุ่มคนนี้เอิ้นว่าอ่าแม่สื่อ
ครับ
ของของผู้ผลิตแบบเฮานี่ซึ่งเป็นชาวนานี่เพิ่นเอิ้นเฮาว่าเจ้าบ่าว
อืม
อ่าเป็นผู้ผลิตนะคะ เจ้าบ่าวนี่แต่จะต้องเป็นอินทรีย์เท่านั้นนะคะ เป็นระบบที่ปลอดภัยเท่านั้น
ครับ
แล้วก็เจ้าสาวนี่ก็คือคนที่อยู่คอนโดมิเนียม คนที่เป็น
อืม
อ่าผู้บริโภคคนเมือง ซึ่งไม่เคยรู้เรื่องการผลิตมาก่อนเลย
อืม
อ่าแม่สื่อจะทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงระหว่างอ่าผู้ผลิตกับผู้บริโภค คือเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวให้รู้จักกันอ่าโดยโดยใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะอ่าไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ
ไลน์ เฟซบุ๊ก พวกนี้นะคะ
อ๋อ
เราก็จะได้รู้จักกันได้พูดคุยกันส่งข้อมูลให้กัน เป็นเสมือนบุญสัมพันธ์ที่เป็นเสมือนญาติ เขาก็จะซื้อข้าวเราล่วงหน้าเป็นปีเลย
โอ้ บ่มีปัญหาเรื่องการตลาดเลยตัวซั้น
ไม่มีปัญหาเรื่องการตลาดเลยนะคะ
คือเขาเชื่อมั่นเรา
เชื่อมั่นในในระบบของอ่าผูกปิ่นโตข้าวด้วย
ครับ เรา เรามีหยังที่เฮ็ดให้เขาเชื่อมั่นแหน่ครับ
กะหนึ่งละเราคุยกันนะคะ เรามีความสัมพันธ์ มีการพูดคุยกันก่อนซื้อ หรือไม่ซื้อก็แล้วแต่นะคะ คือเราจะให้ข้อมูลอย่างเต็มที่เรื่องของข้อมูล
ครับ
นะคะ เรื่องของการรับรองมาตรฐาน
ครับ
อ่าซึ่งจะมีการรับรองมาตรฐานแบบแบบ Organic Thailand
อืม
หรือการรับรองมาตรฐานแบบอ่าการตรวจเยี่ยมแปลงกัน
อืม
ของระบบ พี จี เอส ภายในกลุ่ม แล้วก็มีการและโครงการผูกปิ่นโตข้าวก็เป็นโครงการที่ มีการตรวจเยี่ยมแปลงโดยกลุ่มที่ผ่านการอบรมมาแล้วด้วยนะคะ ก็มีมาตรมาตรฐานอินทรีย์แบบผูกปิ่นโตข้าว
คือเรียกว่าเขาไว้ใจเพราะว่าหนึ่งเขาก็รู้จักเฮาว่าเฮาเป็นผู้ปฏิบัติธรรม
ใช่ ค่ะ
ถือศีลบ่ขี้ตั๋วเขา
อันนี้ส่วนหนึ่งจ้ะ
แล้วก็ ยังมีใบรับรองมาตรฐาน
จ้ะ
จากหน่วยงานที่เขามีหน้าที่ในการให้การรับรองอีก
ใช่ค่ะอันนี้ค่ะ
โอ้โหแบบนี้เชื่อใจเต็มที่เลย
ค่ะก็เต็มที่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็คือเรื่องของราคาข้าว
ครับ
นะคะคือ
ตกต่ำมากเลยครับตอนนี้โอ้กำลังเดือดร้อน
คือคนของเรานี่ต่ำสุดเราซื้อให้สมาชิกนะคะ โดยใช้จดทะเบียนการค้าเป็นอารยะฟาร์มนะคะ
อืม
ในการที่จะไปซื้อกับสมาชิกหกครอบครัวที่ตรวจมาตรฐานรับรองออร์แกนิกอินทรีย์ที่ผ่านมาเราก็จะขายข้าวอยู่ที่ประมาณห้าสิบตัน
อ๋อ ครับ
ต่อปีนะคะ แต่ก็แล้วก็ขายข้าวที่ปลอดภัยคือระบบที่เป็นอินทรีย์แบบ พี จี เอส อยู่ประมาณร้อยตัน
ครับ
นะคะ อันนี้คือคือเราขายร้อยห้าสิบตันต่อปี
โอ้
คือเราประกันราคาสมาชิกนี่เป็นข้าวเปลือกในสิบห้าบาท
ในสมาชิกหกคนนี่แม่นบ่
ค่ะหกคนค่ะ
พื้นที่รวมแล้วหลายปานใดครับ
เอ่อร้อยกว่าไร่
ร้อยกว่าไร่ก็ร้อยห้าสิบตัน
ค่ะ ค่ะก็ประมาณแต่แต่แต่ว่าเขาก็จะเก็บไว้ส่วนหนึ่งไม่ไม่ได้ขายให้อารยะฟาร์มทั้งหมด คือเขาสามารถที่จะขายเอง
ทำตลาดของเขาเองก็ได้
อ่าของเขาเองก็ได้นะคะคือ
อันนี้คือแนวทางในการที่เราสิแก้ปัญหาเรื่องเรื่องราคาข้าวตกต่ำก็คือต้องมายกระดับคุณภาพ
ค่ะ ใช่
ของผลผลิตของเราขึ้นมาแล้วก็ต้องมาแปรรูป
ค่ะ ใช่
ขายเอง
ขายเองค่ะ
เนี่ยคือจั่งกลุ่มของคุณสุมณฑาที่ทำอยู่เป็นตัวอย่างเป็นเรียกว่าชาวนาตัวอย่าง
ค่ะใช่ สำคัญที่สุด ค่ะสำคัญที่สุดอย่างที่ท่านว่าก็คือว่าเรื่องของการยกระดับคุณภาพ
ครับ
ส่วนราคามันจะมาเอง อย่าอย่าเพิ่งไปหวังนะคะ อย่าเพิ่งไปหวังอะไรมากกับสถานการณ์วันนี้
ครับ
นะคะ แล้วก็แต่ให้หวังว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนก็คือเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยของเรา
ครับ
นะคะ ตอนนี้เราก็ยังประกันราคาที่สิบห้าบาทเหมือนเดิมแม้ว่า
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทค่ะข้าวเปลือกค่ะ
ข้าวเปลือก โอ้โหนี่ขณะนี้ ที่เฮาเว้ากันอยู่นี่ห้าหกบาทนะครับเนี่ยราคาข้าวเปลือกตอนนี้
ค่ะข้างนอกค่ะ แต่เราก็ไม่ซื้อ คนลงสีซื้อคุณห้าหกบาทใช่ไหมคะ
ครับ
ดีแล้วที่ลงสีซื้อ ถ้าเป็นพวกเราเราไม่ซื้อเลยสามบาทเราก็ไม่ซื้อถ้าเป็นข้าวเคมี
อ่า อ๋อ
ค่ะ
ครับโอ้ฟังแล้วคือสิมีผู้สนใจอยากที่จะมาทำนาอินทรีย์คืออย่างที่คุณสุมณฑาและก็ในกลุ่มที่ทำอยู่นี่ค่ะถ้าเขาสนใจอยากมาสมัครเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มสิสิมีเงื่อนไขจั่งใดครับ
อ่าของเฮาบ่มีเงื่อนไขค่ะ เพราะว่าเครือข่ายเฮาเป็นเครือข่ายภาคประชาสังคมนะคะ เป็นเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือก นะคะ ก็ลองลอง search เข้าไปดูในในเว็บไซต์ก็ได้ว่าเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือก หรือไม่ก็เป็นมูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็จะเข้าไปก็จะได้เรียนรู้กับกลุ่มพวกเราว่าเรามีการเคลื่อนไหวทางสังคมมากมายพอสมควรนะคะ
อ่า
แล้วก็ถ้าจะเป็นสมาชิกก็สามารถที่จะไปเยี่ยมที่แปลงเราฟาร์มเราก็ได้
อืม
ถ้าถ้าอยู่ใกล้กันอยู่ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดแบบนี้นะคะ ก็
ครับ
สามารถที่จะไปเยี่ยมชมไปพูดคุยว่าจะจะทำในระดับไหน เช่น ผลิตข้าวให้เราเฉยๆ หรือว่าจะรวมกลุ่มในการขายกับพวกเราด้วยแบบนี้ นะคะ ซึ่งซึ่งมันมี เรื่องราวมากมายนะคะ ที่เราพร้อมที่จะพูดคุยแล้วก็โสเหล่ให้คุณได้ปรับวิถีในในการดำเนินชีวิตคุณได้ด้วย
อ่าถ้าจังใดสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรไผสนใจเนาะอ่าเดี๋ยวทางสำนักงานเฮาก็สิเป็นสื่อกลางติดต่อประสานงานในการที่จะเชื่อมโยงเข้าร่วมการกระบวนการผลิตข้าวอินทรีย์อ่าได้กันจังใดนะครับ สุดท้ายเอ่ออยากฝากอิหยังถึงท่านผู้ฟังอีกนะครับ คุณสุมณฑาครับ
ค่ะอยากอยากจะบอกมากเลยว่าคันสมมติว่าคุณยังดำเนินอ่าชีวิตไปตามกระแสอ่าแล้วก็เชื่อมั่นในการไอ้ในทุนที่บอกว่าต้องผลิตได้หลายอ่าต้องใส่สารเคมีต้องใส่ปุ๋ยเคมี